หลุดราคาจองของ neta V น่าสนใจมากๆเลยครับ คลิปที่แล้วนะผมก็ได้ทำตัวที่เป็น neta u pro คันจริงไปแล้วด้วย ซึ่งวันนี้ก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นมาบอกทุกคนอีกแล้วครับ เพราะว่าเป็นราคาของ neta V ตัวนี้จะขายในบ้านเราคือกลางปีนี้ด้วยไวมากๆเลยครับ แล้วก็จะขายเป็นพวงมาลัยขวาด้วย ผมก็ได้ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ แต่เสียดายมากๆ คลิปมันหายไปเฉยเลยครับ แต่ไม่เป็นไรวันนี้จะมาบอกรายละเอียดกันก่อนดีกว่าครับ คันนี้นำเข้าโดย BRG ซึ่งในไทยตอนนี้มี 3 สาขาครับ แต่เขาก็บอกนะว่าจะมีดีลเลอร์อื่นๆ มาเพิ่มเติมแน่นอน อันนี้ต้องรอติดตามนะครับ และปีนี้นะครับจะนำเข้ามาก่อนในอีก 2 ปีข้างหน้าจะเป็นแบบของปตท.เป็นคนผลิตให้ ซึ่งก็มีข้อดีนะครับว่าถ้าใครซื้อรถของเขานะครับจะได้ใช้สิทธิ์เกี่ยวกับที่ชาร์จของปตท.ด้วย แล้วก็ยังได้ส่วนลดของรัฐบาล 1.5 แสน แล้วก็บวกกับการลดภาษีด้วยครับ ในวันงานมอเตอร์โชว์ก็มีคนไปจองมาแล้วด้วย ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจองได้ เพราะว่าผมก็เข้าไปสอบถามมาเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พีคมากๆเลยครับ และใบจองที่เข้ามาโชว์ราคาอยู่ที่ นะจะไปบอกใครนะครับ 5.79 แสนบาทเอง โอ้โห ฟังไม่ผิดแล้วครับ 5.79 แสนบาท เป็นค่าตัวที่ลดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งราคามันโอ้ my god สุดยอดมากเลยครับ ราคานี้ถือว่าดีจัดถูกกว่า MG EP ด้วย ราคานี้ผมว่าก็น่าจะถูกต้องนะ เพราะว่าวันที่ผมไปทำคลิปเนาะก็ได้สอบถามเขาว่า ราคาเขาบอกว่าจะเปิดตัวไม่เกิน 8 แสนแน่นอน ซึ่งถ้าได้ส่วนลดแบบ MG 200,000 กว่าๆเลยนะครับ ก็จะเหลือประมาณ 600,000 และราคาในใบจองก็คือ 5.79 แสนบาท ก็ถือว่าลงตัวไม่ได้ผิดคาดไปเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเทียบกับ MG EP ผมว่าก็เทียบมันยากเหมือนกัน เพราะว่า MG ก็ใหญ่เนาะแล้วก็ความแรงประสิทธิภาพของมอเตอร์คันนี้ก็แน่นอนว่าเทียบกับ EP ไม่ได้เลย แต่จะเทียบได้ที่ระยะทางแล้วก็ความหรูหราภายในนะครับ ผมก็ไปถามมาแล้วด้วยนะคันนี้จะวิ่งได้ 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 76 แรงม้า และความเร็วสูงสุด ปกตินะครับจะได้แค่ 100 เอง แต่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกไว้ว่าสเปคไทยจะปรับเพิ่มเป็น 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ผมมองว่าถ้าได้ 130 จริงนี่ถือว่าดีมากๆ ก็เหมาะดีนะครับ นั่นแหละครับ เอาไว้ใช้ในเมืองสบาย ราคาก็สบายกระเป๋าด้วย แต่ผมว่าก็คงไม่เหมาะกับเอาไปใช้ต่างจังหวัดเท่าไหร่ เพราะว่าแรงม้ามันน้อยมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกแล้วกัน คันนี้คันไม่ใหญ่มาก ก็กำลังดีเหมือนกัน แต่จอภายในนะครับ จอเขาเป็นจอแบบขนาดใหญ่มากๆครับ ซึ่งทำให้มีความหรูหราแล้วก็ดูเป็นโลกอนาคตมากๆ แต่ถ้าใครอยากได้คันที่เจ๋งๆ แรงๆ และก็ราคาไม่แรงมากนะครับ ก็มีอีกตัวนึงเหมือนกันของแบรนด์นี้แหละ ต้องรอปลายปีหรือว่าต้นปีหน้า เพราะจะเปิดตัวเจ้าตัว neta u Pro ก็คือคันที่ผมทำคลิปเมื่อวันก่อนนั่นเองครับ จะมีการเปิดตัวแน่นอน แล้วก็ขายไทยแน่นอนต้องรอติดตามนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับราคาที่หลุดจองมา 5.79 แสนบาทเท่านั้นเองครับ ผมมองว่าไปได้ไกลแน่นอนนะครับแบรนด์นี้ เพราะว่ามีความร่วมมือกับปตท แต่หลายคนก็แบบ mention มาเนาะว่าเฮ้ยเรื่องพวกศูนย์บริการอ่ะเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าเขาจะมีดีลกับใครบ้าง ถ้าเป็นแบบดีลที่แบบอยู่ตามปั๊มน้ำมันแบบไปซ่อมตามปั๊มน้ำมันได้อันนี้คือแบบมันจะพีคมากๆเลยครับ เอาละครับ วันนี้น่าจะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ